สวัสดีค่ะกลับพบกับเรากันอีกแล้วนะคะในช่อง ZEPETO พิงกี้ Channel วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กัน โอเค อย่างแรกเลยให้กดไปที่โปรไฟล์ด้านล่างค่ะ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะเนี่ยค่ะโปรไฟล์ตรงนี้นะคะแล้วให้ทุกคนกดไปที่แก้ไขโปรไฟล์ได้เลยค่ะ นี่นะคะมันก็จะขึ้นมาอยู่หน้านี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ตรงนี้รูปกล้องนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้เลยนะคะ อย่าแล้วก็อย่าไปสนใจแชทด้านบนนะคะ แล้วทุกคนก็เลือกรูปที่ทุกคนต้องการโฟโต้ที่ทุกคนต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นอันนี้นะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วพอมาอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนกดไปที่ตัวละครแล้วก็สามารถขยับให้มันตัวเล็กได้เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นให้กดไปที่พื้นหลังค่ะ กดไปที่พื้นหลังนะคะ แล้วเห็นรูปแกลเลอรี่ตรงนี้ไหมคะ ให้ทุกคนกดไปเลยได้ค่ะ แล้วให้ทุกคนก็กดไปที่รูปนะคะ หลังจากนั้นทุกคนก็เลือกอัลบั้มที่ทุกคนต้องการนะคะ อย่างเช่นเราจะเลือกอัลบั้มเป็นตัวนี้นะคะ เราก็เลือกได้เลยค่ะ อันนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วทุกคนตรงนี้ก็จะมีฟิลเตอร์ให้เราปรับนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะ นี่นะคะ เราจะขอไม่ปรับฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วถ้าทุกคนไม่อยากปรับทุกคนก็เห็นเครื่องหมายถูกตรงนี้ก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนกดสำเร็จนะคะ นี่นะคะมันก็จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เรานะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย